เรามาฟัง คู่อุปถัมภ์อัครทูต ใน การแบ่งปัน เสริมสติปัญญาแก่เราจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ใน วินัยลักษณะชีวิตของผู้ประสบความสำเร็จ วินัยลักษณะชีวิตของผู้ประสบความสำเร็จ โดยท่านอาจารย์นิรุตและอาจารย์สมบัติจันทร์ก้อน คู่อุปถัมภ์อัครทูต วินัยเป็นลักษณะชีวิตของผู้ประสบความสำเร็จ วินัยเป็นโครงสร้างที่สำคัญที่สุดในชีวิต หากชีวิตของผู้ใด ปราศจากวินัยชีวิตของผู้นั้นก็ไม่มีทางไปได้ไกล จากหนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบเจ็ด ฝ่ายนักกีฬาทุกคนที่เคร่งครัดในระเบียบ เขากระทำอย่างนั้นเพื่อจะได้มงกุฎ ใบไม้ซึ่งร่วงโรยได้ แต่เรากระทำเพื่อจะได้มงกุฎ ที่ไม่มีวันร่วงโรยเลย ส่วนข้าพเจ้าวิ่งแข่งโดยมีเป้าหมาย ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้อย่างนักมวยที่ชกลม แต่ข้าพเจ้าก็ทุบตีร่างกายให้มันแข็งจนอยู่มือ เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้ว ตัวข้าพเจ้าเองจะเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ ครับ ให้เราฟังการแบ่งปันของอาจารย์นิรุตและอาจารย์สมบัติจันทร์ก้อนและใคร่ครวญนะครับ พระวจนะตอนนี้ได้บ่งบอกถึงความมีวินัย ฝ่ายนักกีฬาทุกคนก็เคร่งครัดในระเบียบ นักกีฬาทุกคนต้องเคร่งครัดในระเบียบวินัย จึงจะมีชัยชนะได้ เมื่อเข้าค่ายเก็บตัวหรือฝึกซ้อมนั้น มีตารางเวลาซ้อม มีตารางเวลากิน มีตารางเวลานอน ก็ต้องทำตามนั้น เมื่อลงแข่งขันจริง ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทใด ก็ต้องเคารพกฎกติกาของกีฬานั้นๆด้วย ตั้งกติกาด้วยตนเองไม่ได้ เหตุหนึ่งที่ทำให้สังคมไทยวุ่นวาย เพราะทุกคนตั้งกฎกติกาของตนเองขึ้น เมื่อไม่ได้รับประโยชน์ก็ประท้วงหรือก่อม็อบ ไม่มีการยอมรับกฎกติกามารยาทประเทศชาติก็ไม่มีทางเจริญก้าวหน้า ตัวอย่างคนอเมริกัน เชื้อชาติที่เคารพกฎกติกาและมารยาท เมื่อครั้งมีการชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ระหว่างอัลกอร์และจอร์จ ดับเบิลยู บุช ศาลตัดสินให้จอร์จ ดับเบิลยู บุชชนะ อัลกอร์ กล่าวว่าเขาไม่เห็นด้วยแต่ยอมรับคำตัดสินของศาล และร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะ เพราะคนมีวินัยเคร่งครัดในระเบียบประเทศชาติจึงเจริญก้าวหน้า ในขณะที่ประเทศไทยกฎมีไว้แหกจึงล้าหลังไม่พัฒนา หากเราอยากเป็นผู้ประสบความสำเร็จเราต้องกล้าที่จะเดินกล้าที่จะทำให้ทุกสิ่งที่ถูกต้องให้วินัยคลุมทุกพื้นที่ของชีวิตครับ ท่านแบ่งปันมาถึงตอนนี้นั่นคือคำสอนสติปัญญาที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและประสบการณ์ในชีวิตการรับใช้เป็นอัครทูตของพระเจ้าที่ประกาศพระกิตติคุณในแผ่นดินไทยไปกว่าร้อยคริสตจักรที่ถูกก่อตั้งขึ้นด้วยทีมสาวกผู้รับใช้ด้วยกัน เรามาฟังท่านแบ่งปันต่อไปว่า ข้าพเจ้ามิได้ต่อสู้อย่างนักมวยที่ชกลม นักมวยที่ดีต้องมีคู่ต่อสู้ คู่ซ้อมที่ดีไม่ใช่ซ้อมเพียงชกลม เพราะไม่มีประโยชน์ไม่เจ็บไม่เหมือนการชกจริง ไม่ได้ต่อสู้อย่างนักมวยที่ชกลม คือต้องต่อสู้ต้องทวนกระแสต้องเจ็บต้องอดทนอาศัยอารมณ์ไม่ได้ต้องเป็นเจตนารมณ์ แต่ข้าพเจ้าก็ทุบตีร่างกายให้มันแข็งจนอยู่มือ ทุบตีร่างกายคือควบคุมความปรารถนาของเนื้อหนังให้อยู่ใต้บังคับ นี่คือลักษณะของคนที่สำเร็จ เคร่งครัดในวินัยเห็นคุณค่าและทำตามนั้น นักกีฬานั้นน้ำใจต้องมีและวินัยก็ต้องเข้ม ครับท่านแบ่งปันมาถึงตอนนี้น่าจะต้องใคร่ครวญนะครับท่านผู้ฟัง วินัยลักษณะชีวิตของผู้ประสบความสำเร็จจะมีคุณค่าแก่การดำเนินชีวิตในวันนี้ ความหมายและความสำคัญของวินัยวินัยคือการฝึกฝนและการควบคุมวินัยคือการฝึกฝนฝึกทุกอย่างการกินการนอนการพูดการใช้ชีวิต และไม่เพียงฝึกฝนเท่านั้นต้องรู้จักควบคุมด้วยคือต้องมีกฎเกณฑ์มีกติกามีการควบคุมผิดก็ต้องลงวินัย ครับ ควบคุมตัวเองในการทำสิ่งต่างๆอย่างเป็นระบบระเบียบ ตรงกับคำสอนของพระเยซูที่ว่า ผู้ใดใคร่จะตามพระองค์ผู้นั้นต้องเอาชนะตนเอง จากพระธรรมมัทธิว สิบหก ข้อ ยี่สิบสี่ คนจะเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ต้องเป็นผู้มีวินัย จำไว้ว่าผู้เชื่อมีมากแต่ผู้ที่เป็นสาวกมีน้อยเพราะน้อยคนที่จะมีวินัย ทุกอย่างจะเป็นประโยชน์ต้องมีการควบคุม ถ้าปราศจากการควบคุมสิ่งที่จะเป็นประโยชน์จะกลายเป็นเรื่องสิ่งที่ให้โทษได้ เช่นไฟถ้าคุณคุมได้ก็นำมาใช้ประโยชน์ได้ถ้าคุมไม่ได้ก็ไม่ทำลาย น้ำถ้าคุมไม่ได้ก็ท่วมแต่ถ้าคุณได้ก็นำคุมได้ก็นำมาใช้ประโยชน์เช่นเขื่อน คำว่าวินัยชีวิตหมายถึงวินัยในทุกๆด้าน วินัยในการทำงาน การกิน การเรียน การใช้เงิน การดำเนินชีวิต คนไม่มีวินัยคือคนไม่เจริญไม่พัฒนา ผลของชีวิตที่มีวินัยคือ ชีวิตสมดุล ไม่เอียง ไม่ขาด ไม่เกิน และทำให้การงานพบความสำเร็จอย่างงดงามที่สุด ถ้าชีวิตมีวินัย แต่อย่าลืมว่าวินัยต้องมีการควบคุม วินัยสำคัญสำหรับทุกคนไม่มีเว้น แม้พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่มีวินัย จากพระธรรมโคโลสี บทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ด พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่ในพระองค์ พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งและสรรพสิ่งก็ทรงสร้างนั้นเป็นระเบียบโดยพระองค์ ดังนั้นการมีวินัย การเห็นความสำคัญของวินัย การรักษาวินัย จึงมีความสำคัญต่อชีวิต ทำให้ชีวิตพบความสำเร็จ ทำให้ชีวิตงดงาม และการมีวินัยบ่งบอกว่าคนคนนั้นมีการศึกษา มีสติสัมปชัญญะ มีความเจริญ ครับ เรามาฟังท่านแบ่งปันหนุนใจต่อนะครับ ปัญญาที่มาจากผู้รับใช้ของพระเจ้า คู่อุปถัมภ์อัครทูต ท่านบอกไว้อย่างไร พระเจ้าทรงเป็นเห็นความสำคัญของวินัย พระเจ้าทรงเป็นแบบของวินัย ในปฐมกาลบทที่หนึ่ง พระเจ้าสร้างทุกๆอย่างเป็นระบบมีเป้าหมาย พระองค์ทรงสร้างโลก ภายในหกวันและวันที่เจ็ดวันของพระเจ้า พระองค์ทรงพักพระเจ้าทรงสร้างทุกอย่างโดยมีกำหนดล่วงหน้า เล็งถึงการเห็นความสำคัญของวินัย ไม่ใช่สักแต่สร้าง จะเสร็จเมื่อไรไม่รู้ ไม่มีกำหนด ไม่มีเป้าหมาย พระเยซูทรงมีวินัย เมื่อพระเยซูทรงมารับสภาพเป็นมนุษย์ พระองค์ก็ทรงมีวินัย พระองค์รู้จังหวะของเวลา พระองค์มีเวลาของพระองค์ รู้ว่าเวลาใดควรทำอะไร หรือไม่ควรทำอะไร พระธรรมยอห์นบทที่สองข้อสี่ พระเยซูตรัสกับนางว่า หญิงเอ๋ย ให้เป็นธุระของข้าพเจ้าเถิด เวลาของข้าพเจ้ายังมาไม่ถึง ช่วงเวลานั้นพระองค์ทรงทราบว่ายังไม่ถึงเวลา พระเจ้าทรงทราบว่าเวลาที่พระองค์จะเริ่มราชกิจ หรือเวลาที่ประกาศความเป็นพระเจ้าควรเป็นเมื่อไหร่ ช่วงเวลา หนึ่งถึงสามสิบ ปี พระองค์ทรงเป็นลูกที่ดีช่วยพ่อแม่ทำงาน ช่วงอายุ สามสิบเอ็ด ปี พระองค์จึงทรงเริ่มพระราชกิจของพระเจ้า หลายคนไม่รู้จักที่จะรอเวลา ชอบชิงสุกก่อนหาม ชอบรัดขั้นตอน ทำให้ไม่ได้รับผลที่สมควรครับ เราจบลงในคลิปที่หนึ่งของวินัยลักษณะชีวิตของผู้ประสบความสำเร็จ จากคู่อุปถัมภ์อัครทูต อาจารย์นิรุตและอาจารย์สมบัติจันทร์ก้อน เป็นพระพรแก่ผู้ที่ได้ฟังและใคร่ครวญแล้วติดตามในคลิปที่สองต่อไปของวินัยลักษณะชีวิตของผู้ประสบความสำเร็จ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ